อยากเป็นนายหน้าประกันภัยจะเริ่มต้นอย่างไร วันนี้ผมมีวิธีการมาบอกนะครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชวรายุทธที่ปรึกษานายหน้าประกันภัย เป็นนายหน้าสังกัดบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการเป็นนายหน้าประกันภัยรถยนต์หรือว่านายหน้าประกันภัยทุกประเภทนะครับ อันดับแรกนะครับเราจะต้องสมัครเป็นสมาชิกของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ก่อนนะครับค่าสมัครสมาชิกเพียง 200 บาทนะครับเงิน 200 บาทที่เราสมัครสมาชิกนะครับทางบริษัทก็จะแถมประกันอุบัติเหตุให้วงเงิน 100,000 บาทนะครับมีความคุ้มครอง 1 ปีนะครับ หลังจากที่เราสมัครสมาชิกและได้รหัสมาแล้วนะครับเมื่อเราซื้อพรบหรือว่าประกันภัยรถยนต์ประกันภัยทุกประเภทนะครับที่เราเป็นผู้เอาประกันหรือว่าของญาติที่นามสกุลเดียวกันนะครับเราก็จะได้รับส่วนลดทางการค้านะครับ และถ้าอยากต่อยอดนะครับต้องการเป็นนายหน้าประกันภัยเต็มตัวนะครับต้องการสอบบัตรนายหน้านะครับเราก็จะมีขั้นตอนตั้งแต่การจองสอบนะครับมีชุดข้อสอบออนไลน์ให้ทดลองฝึกทำนะครับมีวิดีโอติวสอบให้นะครับและเมื่อสอบผ่านนะครับเราก็จะแนะนำถึงขั้นตอนการออกบัตรนายหน้าประกันภัยนะครับและจะสอนวิธีขั้นตอนเช็คเบี้ยการแจ้งงานทุกอย่างนะครับถ้าสนใจนะครับก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ